สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้จะมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอ ตามมาดูกันเลยครับ รถยนต์เปรียบเสมือนยานพาหนะ ที่ช่วยให้คุณสามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้สะดวกสบาย นอกจากนี้ ถ้าเพิ่มสมรรถนะให้กับตัวรถเข้าไปอีก จะช่วยให้รถยนต์ของคุณมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น วันนี้เรามี 5 ของแต่งรถเบื้องต้น ที่จะมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้รถยนต์ของคุณ ขับขี่ได้อย่างปลอดภัย 1. เปลี่ยนยางรถยนต์ของคุณให้เกาะถนน ส่วนมาก จะเป็นยางที่พอใช้ไปในระดับหนึ่ง อาจจะไม่สามารถรองรับการใช้งานได้ดีเท่าไหร่นัก อาจจะไม่สามารถรองรับการใช้งานได้ดีเท่าไหร่นัก ดังนั้น ยางที่มีประสิทธิภาพสูง จะช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนให้มากกว่าเดิม 2. อัปเกรดระบบกรองอากาศ หน้าที่ของกรองอากาศ คือการดักจับฝุ่นละออง เพื่อที่จะให้อากาศเข้าสู่ห้องเผาไหม้สะอาดที่สุด ซึ่งการเปลี่ยนเป็นกรองอากาศคุณภาพสูง จะช่วยสามารถดักจับฝุ่นละอองได้ดี 3. ระบบเบรก ซึ่งการเปลี่ยนผ้าเบรก เป็นเกรดที่สูงขึ้น ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะทำให้ชีวิตของคุณปลอดภัย 4. ระบบน้ำมัน จะเป็นการอัปเกรดเพื่อให้น้ำมันนั้นสามารถฉีดเข้าห้องเผาไหม้ได้มากกว่าเดิม 5. ท่อไอเสีย การอัปเกรดท่อไอเสีย จะช่วยให้ไอเสียที่ถูกคายจากการเผาไหม้ ไหลออกนอกรถได้ดี